ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณตั้งอยู่หน้าโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณบริเวณสี่แยกราชประสงค์ เป็นศาลท้าวมหาพรหมที่มีชื่อเสียง และผ่านเหตุการณ์สำคัญมาหลายเหตุการณ์ และอัญเชิญมาประดิษฐานหน้าโรงแรมเอราวัณเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2499 กลางคืนในวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2549 ชายเสียสติผู้หนึ่งใช้ค้อนทุบทำลายศาลทำให้ท้าวมหาพรหมแตกจึงมีการบูรณะขึ้นใหม่ ทั้งศาลและรูปท้าวมหาพรหมเสร็จในปลายเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน วันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 18:55 น.มีระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์ใกล้กับศาลท้าวมหาพรหม มีผู้บาดเจ็บ 70 คน และเสียชีวิต 16 คน รูปท้าวมหาพรหมเสียหาย 12 จุด สำหรับศาลท้าวมหาพรหมนี้มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก และเป็นที่ศรัทธาของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมมากราบไหว้ขอพร และมีการรำละครชาตรีแก้บนทุกวัน เฉพาะชาวต่างชาติ เช่นชาวจีนเป็นต้น